Welcome my YouTube Channel Maruti Suzuki ได้เปิดตัว Eeco รุ่นปี 2025 ในอินเดียโดยมีการปรับปรุงด้านความปลอดภัยและความสะดวกสบายอย่างมาก รถ MPV รุ่นนี้มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย 6 ใบเป็นมาตรฐานในทุกรุ่นย่อย ยกเว้นรุ่น Ambulance และ Cargo และเข็มขัดนิรภัยแบบ 3 จุดสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงการจัดที่นั่งจากรุ่น 7 ที่นั่งเป็นรุ่น 6 ที่นั่งโดยมีที่นั่งแบบกัปตันในแถวที่ 2 เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสาร ในด้านเครื่องยนต์ Eeco 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร K-Series Dual Jet Dual VVT ที่ให้กำลังสูงสุด 73 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 98 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ธรรมดา 5 สปีด นอกจากนี้ยังมีรุ่น CNG ที่ให้กำลัง 71 แรงม้า และแรงบิด 95 นิวตันเมตร เครื่องยนต์นี้สอดคล้องกับมาตรฐานการปล่อยมลพิษ BS6 P2 OBD 2B และรองรับเชื้อเพลิง E20 ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างเอทานอล 20% และน้ำมันเบนซิน 80% Eeco 2025 มีความยาว 3,675 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,475 มิลลิเมตร ความสูง 1,825 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ 2,350 มิลลิเมตร พื้นที่เก็บสัมภาระมีขนาด 540 ลิตร และความจุถังน้ำมัน 40 ลิตร ระยะห่างจากพื้นถึงใต้ท้องรถอยู่ที่ 160 มิลลิเมตร น้ำหนักรถอยู่ระหว่าง 935 ถึง 1,050 กิโลกรัม ในด้านราคา Eeco 2025 เริ่มต้นที่ 5.69 แสนรูปีสำหรับรุ่น 5 ที่นั่ง STD และสูงสุดที่ 6.95 แสนรูปีสำหรับรุ่น 5 ที่นั่ง ACCNG รุ่น 6 ที่นั่ง STD มีราคา 5.98 แสนรูปีการเพิ่มถุงลมนิรภัย และคุณสมบัติอื่น ๆ ทำให้ราคาทุกรุ่นเพิ่มขึ้นประมาณ 25,500 รูปี การเปิดตัว Eeco 2025 แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Maruti Suzuki ในการปรับปรุงความปลอดภัยและความสะดวกสบายให้กับลูกค้า ด้วยการเพิ่มถุงลมนิรภัย 6 ใบและที่นั่งแบบกัปตันในแถวที่ 2 Eeco กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับครอบครัวและผู้ที่มองหารถ MPV ที่มีความปลอดภัยและความสะดวกสบายในราคาที่เหมาะสม